งานแบบไทยบ่มื้อนี้ อีสานไทยเหรอ เตรียมพร้อมแล้วค่ะ อยู่ไหนกระเป๋าอยู่ไหน พาพี่น้องไปเบิ่งก่อน ฮ้อนบ่
กินทุเรียนหลายหันใจบ่ยิ้ม
<laughs> ภูเขาไฟจิ ทุเรียนภูเขาไฟจิ
ยังบ่มีดอก ไอ้เจ้าภาพ เจ้าภาพเพิ่นนั่น ฉลองร้อยล้านจ้างใจเกินร้อยเพิ่นขายทุเรียนไหมเป็นสวนทุเรียน
จิ เปิด มีอันอ๋อที่ว่าไปเซ็นสัญญามื้อนี้ครับแอนน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นว่าเจ้ามาลากเอาแขนเพิ่นไปเซ็นสัญญานะไม่ดีบ่
ไอ้มาฮอด เก้าโมงหรือสิบโมงนี่ล่ะไอ้เลยโทร มากินข้าวแล้วก็ไป
อ๋อกินข้าวก็ยังไปอ๋อ น่ารัก เพิ่นมาซองบางคนพี่น้อง อ่า ก็คือวันนี้เปลี่ยนโชว์นะคะมีโชว์ใหม่โชว์แบบ ใส่ผ้าไทยผ้าอีสาน โชว์ อ่าอีสานลำเพลินอีสานบ้านเฮานะคะ บอดเพิ่นมาจอบบางคนพี่น้องกับให้กำลังใจหลายคือเก่าค่ะมื้อนี้พี่น้องวันนี้เล่นอยู่ที่ อ่าบ้านดอกไม้เนี่ยก่อน อำเภอ อำเภอนั่น
สวัสดีค่ะ
ไปไปถ่ายรูปนะคะวันนี้เล่นอยู่ราศีสลาย จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง โชว์ใหม่นะคะวันนี้คนที่เข้ากลุ่มปิดในเบิงโชว์ใหม่ ในเบิงบอดกับซอในโฉมใหม่นะคะใส่ชุดใหม่ใส่ชุดโชว์ โชว์ใหม่นี่โอ้ยผู้ดีบักคักพี่น้องสีฟ้าพูนะเออ สวยหล่อกันทั้งนั้นนะคะเตรียมตัว เมื่อนี้อ่าเป็นโชว์ของหมอลำใจเกินร้อยปรับเปลี่ยนใหม่ตลอดค่ะปรับโชว์ใหม่ตลอดเพื่อที่จะไม่ซ้ำจะไม่ได้ให้ซ้ำโชว์มีโชว์ใหม่ให้ดูตลอด ต้องหมอลำใจเกินร้อยนะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามเพจแจ็คกี้พี่วยาก อ่าช่อง YouTube แจ็คกี้พี่วยาก channel น้ำเด้อครับพี่น้องค่ะติดตามตอนนี้บอสกำลังถ่ายรูปส่วนซอ ซอกับกำลังออกหน้าเวทีนะคะซ้อมโชว์จบจบเพลงนี้แล้วบอสก็ออกนะคะ นะคะเห็นไหมบอสซอออกแล้ว นี่ค่ะ เห็นบอสพี่น้อง อยู่ข้างเวทีนะคะวันนี้พี่น้องก็ไม่กำลังใจหลายอุ้ย ซอชุดนี้ก็สวยมากเลยชุดคู่นะคะชู้กันกับบอส ซอคู่กันกับบอสแจ็คกี้ก็สิออกไปทำหน้าที่ เก็บทิปดูแลซอ นะคะ ขอบคุณค่ะพี่น้องเบิ้งคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะเดี๋ยวจะมีเบื้องหลังมาให้ดูหลายๆคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะมีมาให้พี่น้องเบิ้งหลายๆคลิป ที่ถ่ายไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะบอสก็เตรียมตัวแล้วจะได้ออกไปเพลงต่อไปร้องคู่กันนะคะ ฝากพี่น้องกดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเด้อ